สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมและแล้วเนี่ยมันก็ถึงเวลาของลูกซองเหล็กของเราสักทีหนึ่งนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเจ้าปืนกระบอกนี้เนี่ยยิงแรงพอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกสงสัยนะครับว่าลูกซองเหล็กอันนี้เนี่ยมันจะยิงได้ดีจริงเหรอถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลางั้นเราตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะครับ เฮ้ยเอ็งนอนยิงอย่างนั้นได้ยังไงวะเนี่ยเพื่อนเฮ้อ ให้ตายเถอะศัตรูเขานอนเป็นงูเลยว่ะเฮ้ย มีหลายคนเลยนะครับเนี่ยที่จำผมได้นี่ขนาดเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยศก็แล้วนะครับ
Double kill.
Wow! Okay.
ผมว่าไม่ใช่เพราะอะไรหรอกครับที่ท่านผู้ชมจำได้อะคือผมเล่นปืนแปลกด้วยแหละมั้ง แต่ผมจะดึงจังหวะช้านิดนึงครับท่านผู้ชมเพราะดูจากก่อนหน้านี้แล้วศัตรูเขาเล่นยาวกันเยอะครับ ให้ตายเถอะเป็นยังไงล่ะครับเฮ้อปืนพกผมเอาสุดเลยครับท่านผู้ชม ถอยมาก่อนก็แล้วกันครับ
君の虜になってしまえ。
โอเคผมดันต่อเลยครับท่านผู้ชมเลือดนักสู้มันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะดันต่อเลยครับท่านผู้ชม
Okay.
ใครก็หยุดผมไม่อยู่แล้วครับนาทีนี้ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องดึงจังหวะให้ช้ากว่านี้อีกว่าท่านผู้ชม คือผมอยากที่จะดันไปแล้วได้ประมาณสัก สองถึงสาม คิวอะครับท่านผู้ชม แต่คือแบบให้ตายเถอะครับ ทำไมผมถึงได้แค่คิวเดียวเองวะเนี่ย เฮ้ย กระสุนปืนผมก็หมดแล้วด้วยครับเพื่อน
Nice.
เอ๊ รู้เรื่องไปเลยครับเพื่อน คนนั้นมาต่อแล้วครับ ผมถอยเลย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเพื่อนร่วมทีมเลยครับ เราลองมาดันโมงกันหน่อยดีกว่าครับท่านผู้ชม อืม ถ้าเองไม่อยู่ก็เอาเองก่อนเลยก็แล้วกัน นี่ถือว่าโชคดีนะครับที่คนนอนเขาเจ็บท่านผู้ชม ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าผมซวยเองแน่นอนเลยครับ
Special point.
อันนี้พูดจากใจจริงเลยอะนะครับ ตอนเดินออกมาผมไม่เห็นว่าคนที่เขานั่งอยู่ครับท่านผู้ชม มาเห็นอีกทีนึงตอนเดินถอยกลับไปแล้วครับ อย่างซวยเลยอดได้คิวฟรีซะอย่างนั้นครับ ผมปาแสงติดเอ่อตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย เอ่อปืนหลักไม่มีครับ มีแต่ปืนสำรอง <laughs> คนจริงเขาต้องใช้ปืนสำรองครับสหาย เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ตัดได้หนึ่งคนครับท่านผู้ชม เออเป็นยังไงล่ะ เอ็งคิดที่จะวิ่งแล้วก็ยิงผมอย่างนั้นเหรอครับ เสียงเท้าสั้นมาครับท่านผู้ชม ให้ตายเถอะเขาไม่เข้ามาตอนผมปาแสงว่ะท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะหล่อเท่ไหมล่ะจ้าแม่สาวน้อยเฮ้อ ตัดได้แค่คนเดียวซะอย่างนั้นครับ คือถ้าเกิดได้สองคิวหรือไม่ก็สามเนี่ย มันจะเป็นผลดีกับผมมากกว่านี้อีกนะเฮ้ย อ่าโอเค ผมตัดไปก่อนแล้วครับหนึ่งคิว ให้ตายเถอะปืนเราแม่งอย่างก๊อตเลยว่ะท่านผู้ชม เอ้ยผมนึกว่าหมดแล้วซะอีกนะครับตอนแรก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ